สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการศักดิ์สิทธิ์
คงกระพันรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวัดวาอารามทั่วประเทศไทย
ครับ อืม
สถานที่แห่งนี้เนี่ยตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณคลองหรือสมัยอดีตเนี่ยเป็นราง
ครับ อ๋อคลองหรือรางนี่เอง
รางที่มีต้นหมันเยอะแยะมากมายเป็นโอ้โหเรียกว่าเป็นดงเลย
แสดงว่าตอนนี้ไม่มีแล้วสิทำหมันไปหมดแล้ว
ต้นนี้จะไม่ออกลูกเพราะเป็นหมันเซียนแท่งพูดอะไรเนี่ยให้
เอ้าถ้าคุณไม่เชื่อผมนี่ศักดิ์สิทธิ์นะ ขึ้นไปที่วัดไปถามเลยมีต้นต้นหมันไหมแล้ววัดแห่งนี้นี่โอ้โห ยาวนาน
ยาวนาน
นะครับนะวัดรางหมันแต่ชื่อวัดอย่างเป็นทางการคือ
วัดประชาราษฎร์บำรุง
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับเอาละครับจะเป็นยังไง
หลวงพ่ออะไรเราต้องบอกก่อน
โอ้โหดังทั่วประเทศ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือหลวงปู่แผ้ววัดรางหมันครับ
อยากเจอท่านละ
เดี๋ยวเราไปกราบหลวงปู่แล้วก็ให้หลวงปู่อวยพร
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนเลย
ได้ครับ
นะครับเชิญเลยครับ
ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันวันนี้เราอยู่กันที่วัดประชาราษฎร์บำรุงหรือวัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมซึ่งชื่อเสียงของวัดแห่งนี้ก็โด่งดังไปทั่วประเทศเลยล่ะครับคุณผู้ชมที่สำคัญวันนี้รายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันได้มีโอกาสเข้ากราบนมัสการและพูดคุยกับพระเกจิผู้ทรงอภิญญาและเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตานั่นก็คือหลวงปู่แผ้วปวโรศูนย์รวมจิตใจของเมืองนครปฐมแห่งนี้ล่ะครับว่าแล้วตอนนี้เราก็ตามพี่หนุ่มพี่แท่งไปกราบหลวงปู่กันเลย
นมัสการครับหลวงปู่ ครับก็รายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันครับ
ครับ
รายการอะไร
ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันครับ
ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันครับหลวงปู่
คงกระพันมันแปลว่า
แปลว่าคงกระพันแปลว่าไม่ตายแต่ศักดิ์สิทธิ์ตาย
ที่ตาย
อ้าวพี่หนุ่มมาด้วยกันแท้ๆหงายไปออกทางแช่งพี่แท่งซะงั้นล่ะครับผมเออยังไม่หนีกันไปไหนง่ายๆหรอกครับพี่อยู่เป็นพิธีกรคู่ขวัญกันยาวๆไปเลยนะจ๊ะ
ไอ้นี่นี่ พานอกเรื่องหลวง หลวงปู่ครับให้พรก็พอครับ
คงกระพันชาตรี
อ่า
ครับ
ความดีทั้งหลาย
ครับ
ครับ
จงมาเป็นพยาน
ครับ
ให้ท่านทั้งหลาย
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ยงคงกระพัน หอกแทงดาบฟันไม่เข้าสิ้น
อือหือ
เอ้คงกระพันมันก็มีนะ
ครับ
มันที่ตายแล้วมันไม่ตาย
ครับ
มีเรื่องเล่านา
ครับ
ที่วัดรางมันนี่แหละ
ครับ
โอ้
ตำรวจจะมาจับมัน
ครับ
เออ
คนในวัดเนี่ย
ครับ
มันมีคดีอะไรไม่รู้ไปแจ้ง
เออ
ครับ
มันก็โดดลงคลองเนี่ย
มันโดดลงรางเนี่ยเหรอฮะ
เออลงคลองเล็กๆเนี่ย
เออ
ครับ
ลงไปขึ้นไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นเขาไม่ปลูกอ้อย
เออ เออ
ครับ
อ้อยก็เตี้ยๆด้านภาวนาเอา
ครับ
เอา ของศักดิ์สิทธิ์ของ หลวงปู่แผ้วอะไรเนี่ย
ครับ
เออผมไปนั่งภาวนาอยู่ ตำรวจก็ไปไปส่องไปดูที่ไหนที่ อยู่ใกล้ๆนั่นแหละมันก็มองไม่เห็น มองไม่เห็นมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่จนมืด เฮ้ยมันได้เรื่องแล้วกลับวัดกลับบ้านดีกว่า
ครับ
เออ
ครับ
ตำรวจกลับบ้านแล้วมันก็ กลับมาวัดอย่างเดิม
ที่หลวงปู่ว่านะอันนั้นศักดิ์สิทธิ์
ถ้าศักดิ์สิทธิ์โดนจับไปแล้ว
ไม่โดน
<laughs>
ว่าว่าแต่ว่ารุ่นรุ่นที่ คนนั้นใช้แอบในป่าอ้อยยังมีเหลือไหมครับหลวงปู่
รุ่นไหนฮะเนี่ย
เอ๊หมดไปแล้วนานแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาปลูกไอ้ปลูกมันแล้ว
ครับ
ครับ
เหลือเชื่อนะหนุ่ม
เออ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็น คนอายุร้อยปีนะ ผมไม่เคยเจอ
จริงเหรอ
จริงหลวงปู่ยังพูดคุยความจำดีแข็งแรงอารมณ์ขันมากเลยหลวงปู่บวชวัดไหนครับ
แข็งแรง
เป็นเด็กวัดอยู่โน่นอยู่วัดหนองม่วง
หนองม่วง
หนองม่วงอำเภอบางแพราชบุรีครับ
อ๋ออยู่ราชบุรีไป
ราชบุรี
อยู่ราชบุรี
ราชบุรีด้วย
อยู่ที่โน่นเลยเกิดที่โน่น
เออ ครับ
คุณผู้ชมครับ พระราชมงคลวชิราคม หลวงปู่แผ้วปวโร ท่านมีชื่อเดิมว่าแผ้วบุญยวัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ หมู่บ้านหลักเมตร ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี หลวงปู่แผ้วได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ณ วัดหนองปลาไหล โดยมีพระครูสุกิจธรรมสอน หรือหลวงพ่อหว่าง วัดกำแพงแสนเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่แผ้วได้จำพรรษาที่วัดกำแพงแสนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อมาในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงปู่ได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดประชาราษฎร์บำรุง หรือวัดรางหมัน เนื่องด้วยท่านชอบในความสงบร่มเย็นของวัดแห่งนี้ เหมาะแก่การทำวัดปฏิบัติของท่าน หลวงปู่จึงอยู่ที่วัดรางหมันแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน
พอหลวงปู่มาถึงนี้มาเจอบรรยากาศที่นี่เลยแล้ว ไม่กลับเลย
ชอบ สงบก็อยู่อยู่มาสิบหกปีแล้ว
ครับที่นี่ก็เลยเจริญรุ่งเรือง
ครับ
พี่แท่งเซียนแท่งดูนะสิบกว่าปีนะหลวงปู่มาอยู่ในวัดสวยงามเจริญรุ่งเรืองขึ้นเยอะเลยครับไงแล้วครับ
อืม หลวงปู่มีอะไรอยากจะ
ให้พร
ว่าต่อไหมครับ
อะไรไหมครับ
พุทธังรักษา
ครับ
ครับ
ธรรมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังรอดธรรมังรอดสังฆังรอดพุทธังปลอดภัยธรรมังปลอดภัยสังฆังปลอดภัย พุทโธโสหาสโตละลายวินาศสันติ นะมะนะอะนะโกนะอะนะอะกะอังโอมิอามิมหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะ
นี่
สาธุ
ครับ ป่าเป่าหัวหน่อยครับพ่วง
หมาหมาบ่มีแขวกัดบ่เข้า
โอ
เอ้อ
อ่าหลวงปู่มอบให้ก่อน
ให้หลวงให้หลวงปู่
แต่ที่เหลือเดี๋ยวฝากให้ทีมงาน
หลวงปู่ยื่นให้ก็พอ
ครับหลวงปู่ให้คนละเหรียญ อ่า อันนี้ครับคนละเหรียญครับหลวงปู่มือซ้ายมือขวา
ครับ สวดสวดหน่อยไหมครับหลวงปู่
ไม่ต้องแล้ว
อันนี้มาจากหัวเตียงหลวงปู่ครับ
ไม่เดี๋ยวมีให้แฟนรายการที่ดูด้วย
นะ
สิบรางวัล
แล้วแต่พี่จัดการเลย
ได้สิบ
อันนี้
ครับ
รางวัลจากหลวงปู่แผ้ว
พี่รับมอบจากหลวงปู่ไปแล้ว
ได้รับวัตถุมงคลจากมือหลวงปู่สมใจเลยล่ะครับ หลวงปู่แผ้วท่านเมตตาพวกเรามากๆต้องบอกว่าเป็นบุญวาสนาของพวกเราศักดิ์สิทธิ์คงกระพันจริงๆเลยล่ะจ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากมากราบและชื่นชมบารมีของท่านหลวงปู่ท่านจะออกมารับญาติโยมช่วงเช้าและช่วงก่อนฉันเพลคุณผู้ชมสามารถไปกราบท่านได้ทุกวันเลยนะครับ
ฮ่าฮ่า
โอ้โหสุดยอดนะฮะวันนี้เป็นไงฮะพี่แท่ง
โอ้โหอวดบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนานะครับอันสวยงามของเมืองไทย
นะครับ นะครับ
นะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
มองไป
หลังวัดนี่เอง
มองไปเห็นวัด
มหาเจดีย์อยู่ตรงนั้น
นะมองไปเห็นวัดรางหมันนะฮะเห็น
ครับ
พระอุโบสถแล้วก็มหาเจดีย์ด้านหลังเป็นทุ่งนานะฮะสวยงามมาก
สวยงามมากสวยงามมาก
นะฮะ วันนี้มีความสุขสุดๆเอาละครับวันนี้ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันหมดเวลาแล้วเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่องเก้ากดหมายเลขสามสิบครับวันนี้ศักดิ์สิทธิ์และคงกระพันลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครัับ
บ